เอาคอปเตอร์มึงขึ้นมาอยู่นี่
เขาตัวกูเขาไปเมือง
เอาไหนผู้ใด อีฟัง
มันตัวกู มันตัวกู
เอามึงมาตีกูเห็นหยัง
มันตัวกูไปกูเครียดมันยังไง
เอา
มึงพากูไปหามันแน่ กูมีรถไป
มึงไปบ่เป็นติ
บ่ค่ารถบ่มี
เอา เอาเห็นมันยังไงบ้าง ใส่ใส่ พ่อหามันดู เอาปิดเครื่องอีกห้านี่ เอามึงสิกลับบ้านยังไงสั่น มึงสิไปให้หยังบึง
กูสิไปต้นตาลมันตัวกูมันไปต้นตาล มันอยู่ต้นตาลมันได้อยู่เบิ่งอะ
เอามึงกูกันสิไปต้นตาลที่กันไปนั่นกู
เอาเลย
เออ
อันไหนวะ
เออ ป้า มา
เฮ้ย
เนี่ยเอา